มือฉมังครับมือฉมัง
นี่ต้องฝังไว้แต่เล็ก
มีตัวไหม มีน่ะวิ่งอยู่น่ะ อ๋อวิ่งอยู่ มาแล้วอุ้ย
คันไหนอ่ะ ปลายังว่าปลา
กำมัง นะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
มาแล้วมาแล้ว
แป๊บนึง
สวัสดีครับก็อยู่กับช่องผู้บ่าวหนองคาย Channel นะครับ นี่ก็มาตกปลาเหมือนเดิมครับ ก็ เมื่อกี้ก็มา ทันพอดีครับน้าเขา ได้ตะโกกขึ้นมาไซส์2นะครับ ก็พอดีได้ถ่ายคลิปพอดีเลย อันนี้ผมก็เพิ่งลงเบ็ดไปครับ4อันนะครับ4คันนะครับ นี่ครับเบ็ดผมครับ ก็มาลุ้นครับว่าจะมีตัวไหมครับวันนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามสำหรับช่องผู้บ่าวหนองคาย Channel นะครับ ก็ฝากด้วยครับ ช่องผู้บ่าวหนองคาย Channel นะครับ ครับเรามาลุ้นกันครับว่า จะได้สักกี่ตัวนะครับวันนี้หรือจะแห้วหรือจะหมาน หรือจะยังไงมาลุ้นกันครับ สำหรับ การตกปลา ในแม่น้ำนะครับหมายธรรมชาตินะครับ
มีไซส์มีไซส์
โอ้โห
เห็นแล้วขาวๆเห็นแล้ว
จะไหวเปล่า
ไม่ใช่เหรอครับ
หรือตะโกก ดึงใหญ่เลย วิ่งแล้วครับวิ่งแล้ว
ปลาอะไรแล้วเนี่ยไม่ยอมเข้าเลยอะ
ไม่น่าใช่แล้วเพราะว่าเหยื่อนี้ไม่กินเลยนะครับเหยื่อผมไม่กินเลยสวายไม่กิน
มันวิ่งอะเนาะ
ครับ เนี่ย
นี่ไงเจอแล้ว
ไซส์ 2 กว่า 2 กว่านะ2ขึ้น3อะไรนี้ ระวังจะเข้าไอ้นี้ กลัวจะเข้ากระชังขาดเลยนะ
เอาขึ้นมาก่อนไหมกระชัง โอ้ ในกระชังก็ไม่ใช่น้อยนะนี่
<laughs>
มันวิ่งอย่างเดียวไปเราแรงดีไป
ครับ
สวยสวย
ไหลได้เลยไหลได้เลยไหลได้เลยเอาให้มันสะเทือนน้ำสะเทือนบกไปเลยครับ
นี่ขอเบอร์อะไรครับ
ขอเบอร์3ครับจีนุเบอร์3ครับ
ยอมมันไม่ยอม
มันไม่ยอมครับมันวิ่ง <laughs> โอ้มันใหญ่จริงเลย
เอาดูใครจะเหนื่อยก่อนใครเอา
<laughs> เอา สู้ได้สู้ได้เอ็นใหม่อยู่
ไม่ใหม่หรอกครับเมื่อวานก็โดนทั้งวันแล้ว
<laughs>
เมื่อวานก็โดนชุดนี้แหละ
ใกล้ละใกล้ละเริ่มช้าละ
วิ่งไป
ไม่ยอมเข้าครับ นี่ไง นี่ไงหมดละ
ไม่ยอมอีก
นี่ปลาอะไรครับตะโกกวะ
โกครับโกครับ
ไซส์สองกันเนาะ
สองกว่าครับตัวนี้ขึ้นสามสองขึ้นสาม
ไม่ยอม
ตัวแรงดีไปตะโกก ไม่ยอมเข้าเว้ย มาละ ช้อน ปึ๊บ เข้าไหม โอ้ยพี่
นี่สวิงเมื่อเช้าผมก็พลาดท่าสวิงเนี่ยฮะ
สวิงเล็ก
ครับ
อืม
อ่ะ
สวยครับสวยพี่น้อง
สวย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 
มาเจอทันเวลาพอดีเลยครับ
ครับเราก็มาดูเหยื่อเราชุดแรกที่ตีไปนะครับมัน เหนียวหรือมันละลายไปหมดแล้วนะครับ ลองยกดูครับ ก็ ค่อนข้างที่จะแตกตัวดีนะครับ ถือว่าใช้ได้ครับ นี่ครับ ขอตัวเดียวนะครับ ลดความเสี่ยง ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หมายท่าประชุมนะครับ ก่อนหน้าเขาก็ได้เกือบเต็มกระชังนะตะกกนะครับ นี่ผมมา บ่ายแล้วครับบ่ายโมง ลงเบ็ดเสร็จพอดีนะครับ ก็มาลุ้นกันครับว่าจะมีตัวไหมนะครับนานาท่านไหนที่ว่างงานก็มาเจอกันได้ครับ ที่หมายท่าประชุมครับ ปลาก็ยังเข้าอยู่นะครับ โอเคครับอย่าลืมกดติดตามกด ไลค์กดแชร์ให้ผู้บ่าวหนองคายด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ไปกันครับไปรับชมกันว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ลุ้นไปตามๆกันครับ วิ่งแล้วครับวิ่งแล้ว มาแล้วครับ ปลากินตอนเย็นครับ เอ๊ะ กระชังให้ตัก
อะไรพี่เห็นไหมเห็นตัวไหม
เห็นแต่หางเมื่อกี้ ไปไหนแล้ว
นี่ออกมานี่
โกกมั้งนี่
ยังไม่เห็นตัวผมก็ยังไม่เห็นตัวการันตีให้เลยอ่ะ
โอม มา ถือโทรศัพท์ให้หน่อย พี่ตักปลา เอาแล้วครับนี่ตัวสอง <laughs> ปลากระมัง ปลากระมังปลากระมัง
มังเหรอ
แต่น่าจะมีท้าย10
ใช่เหรอ ครับแล้วครับ โอ้ยบักใหญ่เลยวะ จุ่มรอเลยนะโอ้ อุ้ย เหมือนเทโพเลยอ่ะ อุ้ยออกก
ให้พี่ก็เห็นหน้าพี่ก็หน่อย
ไซส์เดิมเลย
โอ้โห
ไซส์เดิมเลย ไซส์เดิมเลย
เฮ้ยตะเพียนนี่บ่ใช่ป่ะเฮ้ยออกกเหรอ
ตะโกกไซส์เดิมเลย
อันนี้ครับ <laughs> น้าทองครับกับน้าตั้ม
อ๋อนี่นะ